ไปดูที่จังหวัดเลยกันบ้างนี่คึกคักมากเป็นพิเศษเลยนะฮะทางคุณชัยพจน์ จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนำประชาชนที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรมนี้เนี่ยทั้งจังหวัดเลยสมัครกันมา 43,000 กว่าคน ตัวเลขนี้คือมากที่สุดเป็นอันดับ 8 ของประเทศเลยนะครับก็มาวิ่งพร้อมกัน 14 อำเภอ อย่างจุดที่พาไปดูคือที่ลานพญานาคสวนสาธารณกุดป่องนี่คนเข้าร่วมกันถึง 15,000 คนเขามีแบ่งประเภทการวิ่งนะเป็นแบบ fun run ระยะทาง 5 กิโลเมตร มินิฮาฟมาราธอน 10 กิโลเมตร แล้วก็มีกิจกรรมสะสมแคลอรี่ผ่านแอปพลิเคชันก้าวท้าใจ นอกจากการวิ่งแล้วในงานก็ยังมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นิทรรศการให้ความรู้เรื่องโรคหลอดเลือดสมอง โดยเจ้าหน้าที่ด้านการแพทย์การพยาบาลและการสาธารณสุขด้วยนะครับ
ยังอยู่กันที่ภาคอีสานนะครับทางคุณชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยวันนี้ได้เป็นผู้นำนะครับในการนำประชาชน ร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10นะกิจกรรมเนี่ยจัดที่บริเวณอ่างเก็บน้ำทวัชชัยที่ตำบลมะอึอำเภอทวัชบุรีนะกิจกรรมจะมี 3 ประเภทด้วยกันนะครับก็วิ่งฟันรันเนี่ย5 กิโลเมตรนะครับถ้าเป็นมินิมาราธอนเนี่ย10 กิโลเมตรและการปั่นจักรยานระยะทาง 20 กิโลเมตรซึ่งตลอดเส้นทางเนี่ยนักวิ่งและนักปั่นทั้งหลายจะได้ชมวิวของอ่างเก็บน้ำทวัชชัยนะเพื่อที่จะสนับสนุนให้คนไทยทุกเพศทุกวัยได้มาออกกำลังกายสร้างเสริมสุขภาพให้แข็งแรงด้วยครับ
ปิดท้าย